สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวบ้านที่มี Glass house เป็นเฟสพรีเมียมของโครงการคาซ่าแกรนด์อ่อนนุชวงแหวนนะคะ บ้านก็จะมีหน้ากว้างทั้งหมด ยี่สิบ เมตร มี double lock ก่อนทางเข้าหน้าบ้านนะคะ จะเป็นคฤหาสน์หรูนะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตรนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด หกสิบสองจุดเก้า ตารางวา วัสดุในการสร้างบ้านเนี่ยเป็นอิฐมวลเบาทั้งหลังนะคะ และฝ้าข้างบนเนี่ยเป็นฝ้าสองชั้นของ SCG มีสัญญาณกันขโมยนะคะ แล้วก็มีระบบ Q Health เนี่ยระบายความร้อน แล้วก็ยังมีโครงสร้างอะไรต่างๆมากมายนะคะ ที่เป็นวัสดุพรีเมียมของโครงการ เป็นอยู่ในซอย สามทับหก นะคะ ซึ่งเป็นซอยที่เป็นวัสดุพรีเมียมซอยสุดท้ายในการสร้าง บันไดเนี่ยก็จะเป็นพื้นไม้ลามิเนตมาข้างบนนะคะ มีกระจกใหญ่ๆสองบาน แล้วก็มีที่วางของตั้งโชว์นะคะ ตรงระเบียงก่อนทางมาขึ้นบันได ข้างบนเนี่ยมีห้องนอนใหญ่สามห้องนอนสามห้องนะคะ ห้องนอนใหญ่เนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ สามารถวางที่นอน หก ฟุตได้สองที่นอน วางตู้เสื้อผ้าได้มองเห็นเพื่อนบ้านด้านหลัง มีระเบียงที่มองเห็นเพื่อนบ้านด้านหน้าได้นะคะ ห้องน้ำเนี่ยมีอ่างล้างหน้าสองอ่าง แล้วก็มีชักโครกญี่ปุ่น มีปลั๊กเสียบเรียบร้อย มีฉากกั้นห้องน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ ต่อมาจะเป็น ห้องนอนที่สามนะคะ ห้องนอนที่สามก็จะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สิบห้า ตารางเมตร ไม่รวมห้องน้ำ มองเห็นเพื่อนบ้านด้านหลัง มีห้องน้ำในตัวทุกห้องนอนนะคะ ห้องนอนทุกห้องเนี่ยก็จะมีกระจกข้างบน แล้วก็มี หลังคากันทำให้มองเห็นแสงสว่างแล้วก็ไม่โป๊นะคะ ห้องนอนที่สองเนี่ยก็จะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สิบเจ็ด ตารางเมตร มีห้องน้ำในตัว ก็จะมีกระจกด้านบนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นโทนเข้มๆเหมาะสำหรับเด็กผู้ชายนะคะ แล้วก็ลงมาชั้นล่างเนี่ยก็จะมาดูพื้นที่ห้องครัวกัน ห้องครัวเนี่ยก็จะมีสองฝั่งนะคะ เป็นฝั่งทำอาหารแล้วก็ฝั่งล้างจาน มองเห็นเพื่อนบ้านด้านหลังนะคะ แล้วก็มาถึงห้องน้ำข้างล่างก็จะมีอ่างล้างหน้า แล้วก็มีฝักบัวนะคะ ที่เอาไว้อาบน้ำชั้นล่างได้เช่นกัน มาถึงหน้าบ้านก็จะเป็นรั้วไฟฟ้านะคะ รอบๆบ้านเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านที่เป็นคฤหาสน์เหมือนกัน ตัวโครงสร้างของเฟสพรีเมียมก็จะเป็น เอ่อ เป็น Glass house นะคะ จะเป็นเฟสเดียวก็คือซอย สามทับสอง ถึง สามทับหก ที่เป็นวัสดุพรีเมียมนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นวัสดุที่อาจจะไม่ใช่เหมือนเฟสนี้ รอบๆบ้านเนี่ยเราเคยทำเป็นเหมือน ส่วนที่ไม่ต้องเอ่อทำอะไรเยอะนะคะ ปูแผ่นทางเดิน ต่อมาแล้วก็ปลูกผักออร์แกนิกนะคะ เป็นผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ แต่ต่อไปเราจะเปลี่ยนก็ได้นะคะ ให้มันเอ่อเหมาะสมกับเอ่อสไตล์ของเรานะคะ แล้วก็มีห้องน้ำแม่บ้าน ห้องแม่บ้านนะคะ มีไฟโซล่า มาถึงทางเข้าหมู่บ้านของโครงการเนี่ยก็จะมีทางเข้าทั้งหมด สี่ ช่องทาง มาถึงสโมสรนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำ แล้วก็มีที่อาบแดด แล้วก็มีฟิตเนสนะคะในตัว ทำให้สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ โครงการคาซ่าแกรนด์อ่อนนุชวงแหวนเนี่ยจะอยู่ติดกับแจ๊สกรีนวิลเลจประเวศนะคะ ที่มีลานเทควันโดของน้องเทนนิส ถ้าใครมีลูกมีหลานเนี่ยก็พามาเรียนเทควันโดได้เดินประมาณ หนึ่งร้อย เมตรก็ถึงเลยค่ะ